สวัสดีค่ะพี่น้อง จะทักทายกันยามค่ำเนาะค่ะเนาะ แต่เช้าฮอดค่ำเพิ่งจะได้พักแป๊บหนึ่งค่ะ จะตื่นขึ้นเนาะค่ะ เมื่อคืนก็เป็นกังวลอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าจะติดต่อพี่น้องจั่งใด แล้วก็คนที่เพิ่นสั่งนะคะ เพิ่นจะเห็นรายชื่อเพิ่นบ่ หยังซี้นะ ก็คิดไปเนาะ แล้วก็พยายาม เมื่อคืนพยายามเช็คข้อความเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็สิแบบงงๆ แหน่ เพราะว่าคนที่สั่งในยูทูบกับส่งข้อความมาหรือโทรมาจั่งซี้ค่ะ เฮาแบบบ่ได้เห็นโปรไฟล์เนาะค่ะเนาะ บางคนชื่ออาจจะสลับกันจั่งซี้นะคะเนาะ ชื่อถูก ชื่อเหมือนกัน นามสกุลต่างกันจั่งซี้ บางทีที่อาจจะหยิบผิดหยิบหยังจั่งซี้ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่าตีก็ให้คนที่เพิ่นพร้อมโอนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังมีรายชื่อที่ตกค้างอยู่เนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นอาจบ่รู้ว่าเพิ่นติดต่อมาหาตี แล้วตีบ่ได้รับหรือเปล่าเนาะค่ะ ถ้ามันตีบ่ได้รับ ตีต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ เพราะมื้อหนึ่งก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะ ไหนจะพาลูกไปกินข้าว แล้วก็กลับมาแพ็คของ เขียนส่งรายชื่อ คือแบบตีคิดว่ามันจะง่ายเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง คือเฮาบ่ได้จดชื่อตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เพราะเฮาก็คิดว่า หนึ่ง เฮาคิดว่าของมันจะบ่ได้จั่งซี้ค่ะ ของมันจะมาบ่ได้ แล้วก็บ่ได้เตรียมตัวมาจั่งซี้นะคะ คิดว่าสิมา คิดเอาง่ายๆ เนาะ คิดว่าสิมาเขียนแล้วก็จดๆ แล้วก็อันเนี้ย ที่จริงบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ คือการขายของนี่สำหรับตีบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าตีบ่รู้หลักการเนาะ แต่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ส่วนของสิส่งมื้อนี้ส่งไปเมื่อกี้นะคะ 20 เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 นะคะ 20 รายชื่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เช็คยอดเงินทุกคนส่งโอนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วส่วนเก็บตกประมาณสองสามคนที่เพิ่นติดต่อมานำก้นนะคะเนาะ แล้วก็ยังมีแบบติดต่อมาที่ว่า ที่ไม่ได้ซื้อแต่ว่าเพิ่นได้ติดต่อมาก็มีจ้ะ แต่ว่าตีขอ ถ้าว่าบ่ได้ติดต่อมานะคะ ภายในคลิปนี้เนาะจ้ะ หลังติดต่อในคลิปก็ได้ค่ะ ใต้โพสต์นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนที่มีรายชื่อที่ว่าตีเตียนตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ติดต่อมานะคะ ถ้าบ่ติดต่อมาก็ตีจะขออนุญาตเอาให้คนอื่นเด้อค่ะ เพราะว่าคนเพิ่นรอเฮ็ดก็หลายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตีก็ยังบ่ทันได้แบบรับปากเพิ่น เพราะว่าตีย้านแบบว่า ย้านคนที่เพิ่นมีรายชื่อแล้วเพิ่นจะแบบน้อยใจจั่งซี้นะคะเนาะ นะคะ ก็เลยเอาเก็บไว้เพิ่นก่อนนั่นล่ะเนาะ นะคะ โอเคค่ะ คนแรกนะคะ ที่มีรายชื่อตรงนี้ค่ะ คุณสกัน SKG นะคะ สกันสกาเนี่ยแหละเนาะค่ะเนาะเห็ดดำหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะที่เขียนไว้อยู่เนาะ สกันสกาเห็ดดำหนึ่ง คุณแบ่งปันหนึ่งจากเห็ดร่วมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เตียงยังเก็บไว้หายอยู่เด้อค่ะ เออแล้วก็ตีก็ต้องขอโทษคุณปูจ๋าเนาะค่ะเนาะคุณปูจ๋าเพิ่นเอา เห็ดร่วมหนึ่งแล้วก็เห็ดเอ้ยแล้วก็น้ำมันตับปลาหนึ่งเนาะค่ะเนาะอัน ตีเพิ่งมาเห็นไอ้รายชื่อจ้ะเนาะ ตีกันเลยพอดีว่ามีคนสั่งน้ำมันตับปลาไปแล้วเนาะค่ะตีขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเนาะเพราะว่า <coughs> บ่เห็นตีบ่เห็นติดต่อมานะจ๊ะตีก็เลยบ่ฮู้ว่าจะเอาหรือบ่เอาเนาะเพราะว่าตีลงรายชื่อผู้ใดที่แบบว่า มีรายชื่อนะคะ ในชุมชนที่ตีโพสต์ไปบางมื้อเช้านี่เนาะให้ติดต่อกลับมาหาตีหรือว่าเพิ่นติดต่อมาแล้วแต่ว่าตีบ่ได้รับก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าตียุ่งแฮงค่ะเนาะน่าจะเขียนน่าจะห่อ packing แพ็กหยังซี้คนเดียวมันหมดมื้อนะคะของก็ บ่กี่ห่อแต่ว่าของส่งหลายๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แต่คุณอุบลนะคะคุณอุบลเห็ดรวมเนาะ เห็ดรวม นี่แหละค่ะเห็ดรวมหนึ่งที่เหลืออยู่เนาะค่ะเนาะมีแค่นี้จ้ะ เนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใด ที่ตีอ่านซื้อไปค่ะผู้ใดแบบเห็นคลิปนี้เนาะค่ะเอ๊ะยังอยากได้ของอยู่ก็ทักเข้ามาอีกรอบนึงเด้อจ้ะเผื่อว่าตีตกหล่นเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าพี่น้องบ่ติดต่อเข้ามาในคลิปนี้ตีขออนุญาตเอาเห็ดให้ผู้อื่นไปเด้อจ้ะเพราะว่าตีก็ต้องเอาออกกันนะคะเนาะ จ้ะมื้อนี้ก็ทักทายกันซ้ำนี้แหละค่ะเนาะตีเมื่อตีอยากพักผ่อนแล้วจ้ะส่วนของนะคะคนที่โอนตังมาแล้วตีส่งให้แล้วนะคะเนาะ หวังว่าจะบ่ตกหล่นนะคะคิดว่าจะบ่ตกหล่นจะได้ทั่วถึงกันเนาะนั่นแหละค่ะ ส่วนข้างหลังนี่ก็คือแบบเพิ่นจองไว้แล้วเนาะแต่ว่าตี ก็ <coughs> ยังบ่ได้ส่งให้เพิ่นจ้ะเพิ่นโอนตังมาแล้วนะคะแต่ตีบ่ได้ส่งให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวเราจะส่งให้เพิ่นค่ะ โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นตีก็ เก็บของกลับบ้านแล้วจ้ะกลับแต่เช้าเนาะเดี๋ยวของที่เหลือเนาะของที่เหลือซุ่มเนี่ยเดี๋ยวเตียไปส่งอยู่บ้านให้เนาะค่ะ เนาะ ไข่เด้อ <coughs> ไข่เด้อค่ะพี่น้องเปลี่ยนอากาศอากาศเปลี่ยน เมื่อยหลายเนาะ อันนี้เขาจะของไว้ถ้ากินจ้ะ เอาไว้ โอเค ประมาณนี้จ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกออเดอร์ที่สั่งกันเข้ามานะคะ ล้นหลามแฮง บ่คิดว่าจะขนาดนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าจะมีคนต้องการเห็ด ต้องการน้ำมันตับปลาขนาดนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าตีก็พยายามที่สุดเนาะค่ะเนาะ พยายามที่สุดแล้วก็คิดว่ามันจะง่าย แต่ว่ามันบ่ง่ายค่ะเนาะ แล้วก็ตีก็อาจจะบ่มีการขายแบบนี้อีกนะคะ เพราะมันเมื่อยแฮงแล้วค่ะ ตีแบบจนจับคิงไข้เนาะค่ะ คือมันเมื่อยแฮงแล้ว ตีบ่มีเวลาพักผ่อนนำจ้ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ตีไปแล้วเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ